ไอ เหมือนไอ้เหี้ยโยอะ
แล้วก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยกันนะครับ
เหมือนไอ้เหี้ยโยอะ
ไอ้เฮียโจ เรื่องมันก็ไม่ได้หลับ คุยเรื่องอะไรเนี่ย
หลังๆอ่ะ
ลังๆก็ทักไม่บอก
อืม
แล้วก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่ป้านาอาปู่ทวดปู่ย่าตายาย
ทุกท่าน
อาม่าอากงอาหมวยอาตีตีอมหิตด้วยนะครับ
ที่อาหมวยอาตุยเอ็ก
อ้าว
แก เอาตาดำมาปะเนี่ย
โอ้ เฮ้ยมึงอยากน่าเกลียดเดี๋ยวไม่ชอบเลยว่ะ
เออคำพูดคำจาเขาก็รู้อยู่ว่าใครอะคือใคร
เริ่มมา ใครอะ
ใครอะเออนั่นน่ะดิ
Who are you เฮ้ยเด็กทักมาแล้วเบื่อว่ะเฮียความหล่อตัวเอง
เฮ้ย
พูดไปกูก็จะ
เด็กเด็กปสี่อะนะเด็กปสี่นะ
จับหนวดไปอ่ะ เฮ้ยจุกให้เลย
โอเค
ด่านส้นตีนนี้มาเยอะมาก
ครับตัว
Come on man
วีแมทเทพใช่แมทเทพและ
แมทเทพหรอปั่นกลางแมปเลยกูจะไม่ทำให้มึงแรงรถอีกต่อไปว่ะ
แมสซี่แถว
เฮ้ยเดิร์ดไม่จุกแล้วไม่จุกแล้วไม่จุกแล้ว
วิเนิร์ด ไปจะ ผมจะจัดกูบอกเลย
ปั่นเลยเพื่อนเพื่อนมีพิสูจน์ตัวตนว่ะ for people
forever
for never อ่ะหมดละ
แมทเทพและก็แบ็ค
แค่ทำไม ไม่ทำงานทำการปั่นเครื่องอ่ะเอ้าโห
เอ้าล้มไวเกินมันโดนดึงหลังแน่เลยกูว่า
เฮ้ยทำไมมึงล่วงอ่ะ ก็คงเป็นอย่างนั้นได้มันมีธนาบ
มันเป็นอย่างนั้น
บัวด้วยว่ะ
มีไดฟุกุ
ช่วยเลย
มันมีบาร์บีคิวเหรอ
มันกำลังมา แล้ว
อยู่แล้วแตก
อุ้ยเขารีบช่วยยังกูเล่นให้
เชื่อก็เฮียแล้วมันอยู่
อยู่กูได้ทั้งวันได้ทั้งคืน
มันไล่อยู่ปะ โอเคโอเคโอเค เฮ้ย
ตีรถไปหนึ่งที
ไอ้เกินเกิน
คนมึงเจอแมสซี่เอ้ยไม่เอาทิ้งไปแล้วเดี๋ยวตามเดี๋ยวกูวิ่งตามให้วิ่งไปนะวิ่งไปโซนบ้านเล็ก
กูหิวกู มันตีทีเดียวล้มปะเนี่ย
ไม่รู้ มันจะตีทีล้มได้ยังไงมันน่าจะโดนดึงหลังแหละ เฮ้ย เปลี่ยนเป้าหมายเอาเปลี่ยนหมายเก่ง
ไปเครื่องแล้วไม่ดีหรอไอ้เหี้ยเพื่อนกลัวเกินไอ้สัตว์
อีส่องไม่ได้อะอยากส่องจังเลยนะจิ๊ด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 
เหี้ย
เฮ้ยมันเดินมันเดินนะมันเดินเฮ้ยวิ่ง
แล้วเหรอ
อย่างก่อนแม่บอกให้เธอพักก่อนยังอ่อน
ยังก่อนยังก่อน
นี่ไงแสบตา กูส่องเนิร์ดได้อะมึงคิดว่าไงอะ
เออ
วิ่งแล้ว
ปั่นอยู่เพื่อนไม่ต้องห่วงกูปั่นอยู่
โอ้ย มันเปิดโปรมันเปิดโปรมันเปิดโปร
กูเร็ววะ
มันบอกคนนี้ไม่ไหวจริงต้องเปิดโปรว่ะ
เออ
ทำอะไรของคุณนะครับทำอะไรของคุณนะครับ บูลลี่ด้วยบูลลี่ด้วยย่อด้วยเอาเดี๋ยว
เออ
spacebar พัง spacebar พัง
เดินตามมัน
spacebar กูเนี่ย ให้ไปก่อนให้ก่อนทีหนึ่งให้ก่อนทีเดี๋ยวไม่เล่นด้วยเดี๋ยวไม่เล่นด้วยเดี๋ยวไม่เล่นด้วยเดี๋ยวมันไม่เล่นด้วยให้ก่อนทีหนึ่งเดี๋ยวมันไม่เล่นด้วย
จะไปเสียมันใกล้กูเลยวะ มึงอยู่ไหนอ่ะกูอยู่บ้านเล็กอ่ะ
ตายอยาก
ได้อ่ะมึงอยู่ไหน
กลางแมปเลยกูจุกกลางแมปกูไม่กูกลัวสิ่งใดหรอก
กูถามเลยไม่ตอบ เดี๋ยวกูไปช่วยกูไปช่วยกูไปช่วย
เร็วกว่านี้ถ้ามึงจะมาช่วยมึงเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ช่วยเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหมช่วยเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหม
โอเค ไหนกูไม่เห็นอ่ะ
เดี๋ยวน้องไม่เอาเดี๋ยวน้องไม่เอาต้องเล่นเอ้ยมันไปต่อมันไปต่อกูมีลูกเองกูมีลูกเอง เฮ้ยเดี๋ยวกูคานไปตรงไม้คานไปตรงไม้เดี๋ยวน้องไม่เล่นด้วยเดี๋ยวจะโหดเกินไปบางทีอ่ะใช่ป่ะเพื่อน
ใช่แล้ว
เออกูปั่นด้วยดิกูไม่มีแต้มปั่นเลยเอ้ย
เอ้ามึงจะหนีทำไมมึงอย่าปัญญาอ่อน
ชิปกูไม่ดีชิปกูไม่ดี
ชิบหาย
<laughs> มีธนาโฟบัวด้วยว่ะปั่นเครื่องนะปั่นเครื่องกูไม่มีแต้มเลย
เนี่ยเครื่องบ้านใหญ่อุ้ย
นี่เครื่องนี้เครื่องนี้เครื่องปั่นด้วยกันปั่นด้วยกันแต้มเยอะมาก
กลัวบาเฟต
บัฟเฟ่ ไลเด็ดไลเด็ด come on
อะไรเนี่ย
ฟเลตเลดเอามือลง
ประเทศพัก
เอามือลงอะไรวะ เอาไอ้เชี่ยไปฉายหมด
อุ้ยโดนได้ไง บัดซบ
มันบัดซบจะบัดซบตูดโซโลตีน
กูเครื่องก็
เฮ้ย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 มีคนเปไม้มีคนเปไม้มีคนเปไม้
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรอะไรยังยากอยู่ยังยากอยู่ยังยากอยู่
มีคนเปไม้มีคนเปไม้เปไม้1 AA เปไม้ 1 AA ทำเกินไป ไม้เขามีไว้ทุกคนนะไม่ใช่เล่นคนเดียวเข้าใจปะ
มันหนีไปแล้วไอ้เหี้ย
เอาไม่ลงงงเหมือนกัน
เอาไม่ลงงงหมดแล้วอ่ะไอ้สัตว์
เขาเป็นน้องอย่าแกล้งน้อง
โอเคโอเค
ปั่นเครื่องเดิมมาเอาแต้มให้กูดิ
มาฮิวมาฮิวกูมาฮิวกู
มึงอะมาหากูกูไม่เดิน
ก็เดินไปไหนอะกูลืมไปแล้ว
หนองน้ำไม่เดินเข้าหาควายหรอกมีแต่ควายต้องเดินเข้าหาหนองน้ำ
ดีนะ เร็วเร็วเร็ว
อะไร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 ของคุณ อะไร อย่าเรียกร้องความสนใจได้ปะกูไม่ชอบแล้ว
ไอ้สัส
เฮ้ยกูเด้ามึงอยู่กูเด้ามึงอยู่ ชิโมจิ ใจ
เกิ
ติดเน็ตเกินติดเน็ตเกินเอายังไม่เสร็จเลย
น อะไร
เฮ้ยกูโดนดึงเน็ตเป็นอะไรไม่รู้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 โอ้เน็ตเป็นอะไรไม่รู้เน็ตเป็นอะไรไม่รู้
เอาไปเช่นกันโอเคกูฮิวเองละ
เน็ตเป็นอะไรไม่รู้ เน็ตเป็นอะไรไม่รู้ เอามาเอาแต้มมาเฮ้ยเกมนี้มีฆาตกรนี่กูลืม
เฮ้ย
เอาแตก
ที่อะไรล่ะครับ
ไอ้เจ้าไดอาร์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 เฮ้ยหิวให้หิวให้หิวก่อนหิวก่อนหิวก่อน
ที่ กูอยู่แต่แล้วอยู่แต่แล้วสัตว์
เอามันทึบเครื่องเอาเครื่องมาเอาเครื่องมานะ
เอาเครื่องมา
เอาเครื่องมาเดี๋ยวปั่นต่อเดี๋ยวปั่นต่อ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรแน่
เจ๊ เอาวิ่งติดวิ่งติดเออเดี๋ยวปั่นต่อเดี๋ยวปั่นต่อ เฮ้ยบุลลี่เกินเฮ้ยวิวเอาโดนเอามึงไม่โดนมึงเหรอไอ้เหี้ยโดนไม่โดนมึงได้ยังไง กระจายความเจ็บปวดกระจายความเจ็บปวด
เดินก็จิบปวด
ปั่นต่อปั่นต่อ ปั่นต่อนี่คือปั่นเครื่องปั่นฆาตกร55
อาจารย์ที่มาที่อะครับน้อง
เฮ้ยกูบล็อกมัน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 
ๆหลงแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
ไปไหนอะตายอยากคนมันไม่เจอกูว่ะเอาติดอะไรนะเฮ้ยน้องงอนน้องตีนี่เลย น้องตี
น้องมาแล้ว
น้องงอนน้องงอนน้องงอนขอโทษเขาไม่ได้ตั้งใจเอ้ยมันดิ้งไปประตู
ไปหากูไปตูพ่อมึงอ่ะ
เอาประตูอยู่ตรงมึงไงเปิดแบบ
เอ้า
เฮ้ยโนวันฆาตกรแคมป์ไม่สามารถช่วยได้
ไม่กูพลาดเอง
ฆาตกรแคมป์ฆาตกรแคมป์ไม่สามารถช่วยได้เฮ้ยเอาเหี้ย เอา
เอ้าเรื่องกู
แล้วมาก็ไม่แจ้งชี้แจงแถลงไขเลยเหี้ยเนี่ย
เอ้าเพื่อนไปไหนโอ้เพื่อน
มันทำอะไรอ่ะไอ้นั่นน่ะมันทำอะไรอ่ะมันแค่โทเทมเหรอเฮ้ยลุกเองนี่ลุกเองมาด้วยกูดิ
แล้วมา
อ๋อเร็วมาช่วยกูน้องโกรธแล้วเนี่ย
เฝ้าด้วยสัตว์
น้องโกรธน้องโกรธ ขอโทษอย่าตีมีพอลโล่ใช่ไหม
ใช่คิวาโล
โอเค มีทองแหลงถ้าแค่เอามึงเฮ้ยเพื่อนมันจะไม่ช่วยอีกแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยตัวเนี้ยเฮ้ยมันจูบกูเขินนะเธออย่าทำกับเราอย่างนี้เขินนะ เขินนะ เขินนะเขินนะแก
ได้ชิดเพียงลมหายใจ แค่ได้ใช้เวลาร่วมกัน แค่ เพียงเท่านั้น แต่มันเกินห้ามใจ ที่ค้างในความรู้สึก ว่าลึกๆเธอคิดยังไง รัก เธอเท่าไร แต่ไม่เคยพูดกัน อะไรที่อยู่ในใจก็เก็บเอาไว้ มันมีความสุขแค่นี้ก็ดี มากมาย เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอเคยมองมาที่ฉันหรือเปล่า ที่เราเป็นอยู่นั้นคืออะไร เธอจะมีใจหรือเปล่า มันคือความจริงที่ฉันอยากรู้
ติดเลยเหรอ
จุ๊บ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 มันโอ้มันยองหน้ากูอยู่เนี่ยไอ้สัสกูเถอะ
มามามา
จุ๊บจุ๊บนะเธอวันนี้กินข้าวกับอะไรกินข้าวกับอะไรจ้ามันดึง
ไปไป
ประตูไหนประตูไหนเปิดประตูกูหน่อยเปิดประตูกูทีเปิดประตูกูหน่อยกูไม่อยากอยู่แล้วกูไม่อยากอยู่แล้วกูไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วกูไม่อยากอยู่ที่นี่
เปิดหรือยังกูถามจริงเปิดหรือยัง เดี๋ยวไม่เปิดเลยเฮีย
กูไม่อยากอยู่ที่นี่กูไม่อยากอยู่ที่นี่กูไม่อยากอยู่ที่นี่ต่อไปกูไม่อยากอยู่ที่นี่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 กูไม่อยากกูไปทางหลัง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 แต่จังแต่จังแต่จังกูไปลุกเองด้วยกูไปลุกเองด้วยกูไปทางหลังกูไปลุกเองกูไปทางหลังเอาไปเสร็จดิเอาไปเสร็จดิเอาไปเสร็จดิเลย
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน 30% 40% 50% 60%
โอ้ยเสร็จด
เอาเพื่อินจะบอกกู โอ้
เฮ้ยมันไปทางหลังอ่ะเฮ้ยเปิดดิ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 เอาเรื่องนี่
มันอุ้มมึง
โมลี่เหรอโมลี่ เฮ้ยมึง cover ไว้มึง cover ไว้
ก็อยู่
เสร็จแล้วเสร็จแล้วไปก่อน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  เฮ้ยมันแดดมันแดดมันแดด
เอามึงมันเอามึงมันเอามึง
มันได้ยากมันได้ hard มันได้ hard มันได้ hard เฮ้ยกูติดกูติดกูติด เฮ้ยบังให้กูหน่อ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 ยเอาบังให้กูหน่อยดิบังให้กูหน่อยดิเอาไอ้กูติด
ไปไปไป ไปไป เร็วเร็ว ไปมามามา
ไม่ได้กูไปประตูนั้นกูไปดูนูนแล้วกูไปประตูนู้นแล้วง่ายกว่า
เพื่อนบังให้อยู่ กูต้องออกแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันเฝ้าอยู่นะตูมออกเลย
ไม่เป็นไรหรอกประตูนู้นเฮ้ยอย่าบอกนะ
ไกลด้วยนะไอ้สัส
อย่าบอกนะอย่าบอกนะ บิงไม่ทันหรอกบิงไม่ทันหรอกมันก็เกินไปถ้าบิงจะมามันก็เกินไป
ยังไม่ได้เปิดกูบอกเลย
นี่ไงเอารอดปะน่ะ
รอดรอดรอด
รอดปะ จะไปช่วย
รอดเปล่าวะเอ้าไอ้เหี้ยไม่รอด
เฮ้ยคำว่าเพื่อนอ่ะกูอ่ะเกิดมาเพื่อ support
สบาย
มึงบอกก็มันกูอ่ะเกิดมาเพื่อ support กูวิ่งตรงมาหาเพื่อนเลยเดี๋ยวกูวิ่งตรงมาหาเพื่อนเลย
น่าจุบ น่ากลัว
นี่ไงกูตรงไปหาเพื่อนเลยเพื่อนแบบ
โอเค
ไม่คือแบบจริงใจอ่ะมึงดูความจริงใจกูดิ ดูความจริงใจ
จริงใจไม่จริงโจ้ไอ้เหี้ย ก็ล่วง
I'm sorry my friend.
อู้เนี่ย